สวัสดีครับอยู่กับผมคือเก่านะครับ วันนี้นะครับ ช่องเกษตร rungnirun นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูอีแตนนะครับ บรรทุกอ้อยนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังคีบอ้อยนะครับ ทับนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับนะครับ บอกก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับ เป็นรถอีตุ๊กนะครับรถอีแตนนะครับ ใช้เครื่องหนึ่งร้อยสิบห้าแรงนะครับ เอฟ หน้า เอฟ หลังนะครับเบรกกิฟฟี่นะครับ มีเกียร์สองลูกนะครับ นะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ดูนะครับใกล้ๆครับ ใส่สูงมากครับ ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าต่ำกว่าสิบหก สิบเจ็ดตันครับเท่านี้ครับ ใส่สูงมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ การออกตัวนะครับ ออกตัวแล้วครับ นะครับ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ โชเฟอร์บอกว่าไม่พอนะครับ ใส่เพิ่มอีกนะครับเนี่ยครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ ดูนะครับ โชเฟอร์ไม่พอครับขอเพิ่มอีกครับเนี่ยครับมาแล้วครับ จัดหนักจัดเต็มครับ อีแตนโซน อำเภอห้วยแถลงครับดูนะครับ นะครับ ใหญ่มากครับ เอฟ หน้า เอฟ หลังนะครับนะครับ มาแล้วครับ นะครับ โชเฟอร์บอกว่าไม่พอครับขอเพิ่มอีกครับ นะครับ ไปแล้วครับ ไม่พอใจครับขอเพิ่มอีกนะครับ เพื่อใส่ข้างหน้านะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ โชเฟอร์บอกไม่พอนะครับ ขอเพิ่มอีกนะครับ เนี่ยครับ โชเฟอร์บอกไม่พอใจครับ ใส่อีกครับดูนะครับ อีแตนโตนอำเภอห้วยแถลงนะครับดูนะครับ ใส่เพิ่มนะครับ กำลังคีบไปอีกครับ มาอีกประมาณสามคีบครับเขาว่านะครับ ประมาณสามสี่คีบครับขออีกนะครับเพราะว่า โชเฟอร์ไม่พอใจครับขอเพิ่มอีกนะครับดูนะครับ สูงมากครับสุดคอแล้วครับ นี่ครับ โชเฟอร์ไม่พอใจนะครับขอเพิ่มอีกนะครับดูนะครับ เดี๋ยวว่าอีกประมาณสักสองสามกรัมนะครับคิดว่านะครับโชเฟอร์บอกนะครับประมาณนี้ครับ ยังไม่พอใจครับยัง จะใส่อีกนะครับดูนะครับ เอาละครับตอนนี้เต็มแล้วครับ ดูออกจากไร่นะครับผม อีแตนนะครับ อีแตนเครื่องร้อยสิบห้านะครับ F หน้า F หลังนะครับ เกียร์สองลูกนะครับดูนะครับการออกตัวครับออกจากไร่นะครับ นี่ครับทีมงานครับ เอาละครับ บีบแตรส่งสัญญาณนะครับออกจากไร่แล้วครับ มาดูความสูงนะครับใส่สูงมากเลยครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ดูความแรงนะครับเกียร์ตัวนี้เกียร์สองลูกนะครับ นะครับ ไปแล้วครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ออกจากไร่นะครับ ดูนะครับ ถือว่า แรงดีมากครับนะครับ ไปแล้วครับ ใช้สโลนะครับอาจจะเป็นโลหนึ่งโลสองประมาณเนี่ยครับ นะครับ ไปแล้วครับ สูงมากครับ โอ้ เอียงนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับไปแล้วครับ อีแตนนะครับ ออกจากไร่นะครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ